สวัสดีเจ้าทุกๆคนไปวันนี้ยำไก่นะเจ้ายำไก่บ้านเนี่ย ยำเองใหม่ๆฮ้อนๆเจ้า วันนี้มีปลาซิวทอดปลาซิวทอดกรอบซื้อปลาซิวมาแล้วก็มาทอดเองเจ้า ช่วงนี้ปลากำลังลงนะปลาน้อยๆนิดๆนี่นะล้ำกินทั้งกระกินทั้งก้างกินทั้งกระดูกนี่มันจะ อ่าเป็นแคมีแคลเซียมอย่างดีเนาะช่วงนี้เขาก็จัดให้เลย ปรุงแล้วก็ กินกับข้าวนึ่งเจ้าวันนี้ข้าวนึ่งแหมเหมาะนะ ผักกับก็จะมีผักกวางตุ้งแล้วก็อันถั่วพูบะเขือ ถั่วฝักยาว ผักไผ่หอมด่วนวันนี้หลายอย่างเจ้า ไปใครยังไม่ได้กินข้าวตอนมากินด้วยกันเจ้ายำไก่เจ้ายำไก่เจ้าปูนปูนปูนยำไก่ยำไก่ สวัสดีเจ้าทุกๆคนไปวันนี้กินยำไก่นะเจ้า ยำไก่บัดบัดได้ใส่หัวปี <laughs> ปกติยำไก่จะใส่เห็ดใส่หัวปีนี่บ่ใส่ใส่แต่ไก่อย่างเดียวเจ้าไก่บ้านไก่เมือง ผักกับก็จะมีไอ้อย่างก็ผักกวางตุ้ง บะแตง ไอ้ถั่วพูถั่วฝักยาว แล้วก็ มะเขือเทศ ผักไผ่หอมด่วน ข้าวนึ่งสิบบาท <laughs> ล็อกไปสิบบาทสิบบาทเป็นเจน้อยๆนะเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นอันปลาทอด ปลาซิวทอด มาลุย เวลากินพวกลาบปลาลาบอย่างเงี้ย ชอบกินกับมะเขือเทศ จริงๆก็ชอบมะเขือเทศแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบอะแต่เพิ่นบอกบ่ได้กิน <laughs> มะเขือเทศดิบกินบ่ได้หมด มันมีสารหยังบ่รู้ แต่ว่าแมลงฝนตกลงมาเยอะขนาดเนี้ย สมันแม่น้ำเขื่อนน่ะเปิ่นเปิ่นก็ปล่อยน้ำมาเยอะเหมือนกันนะ กว่าน้ำท่วมบ้าน แต่ทีนี้รถมาบ้างอ่ะ ถ้าแบบว่าอัน มันมาตกหนักเกินไปมันก็จะท่วมก็ ตั้งแต่มาอยู่นี่ สามสิบกว่าปีอะ น้ำเคยท่วมเข้ามาในบ้านครั้งหนึ่ง <coughs> ที่ปีนั้นมันท่วมไม่เพราะว่า ประตูหน้ามันเสียเนาะประตูระบายเปิดมันเปิดปิดอย่างบนหัว ที่จริงฝนแตกกันไปเจ็ดตัวได้อะ ที่จริงเขาแล้วอ่ะ มันจะท่วมก็ มันจะพอ ฝนตกหนักอ่ะ มันการเปิดเปล่อยน้ำมัน ผิดพลาดแบบ พอดีบ้านอยู่ติด อยู่ใกล้ๆแม่น้ำ ขนาดท่วมครั้งเดียวน่ะ ตู้เสียหายไปตั้งหลายตั้งหลายหลายอันอะ <coughs> ตู้เสื้อผ้าสามใบ ตู้โชว์อีกหนึ่ง ดีว่า คือรับแขกมันจะเป็นไม้ซักเนาะ ถ้าไม้ซักมันแบบเป็นอย่าง มันเป็นมันเป็นพ่อ เป็นไม้อัดอะ ตอนนี้ก็เลยหู้ละมาซื้อ แต่หันที่เป็นท่วมจีดทั้ง จังหายมันก็น่าเอ็นดูมันเนาะ น้ำแห้งไปหลายวันยังไม่เสร็จเลย มันทำความสะอาดไปแล้วเลย เพราะว่า มันเป็นขี้โคลนเนาะ ผักกับหนักเกินไป <laughs> ไม่อยากกินอย่าง บดบดแดดแดดวนวนวนไปอยู่เนี่ย นี่ก็แดดมาแล้ว ไปหลายนาทีแล้วเจ้า <coughs> ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะเจ้าที่เป็นกำลังใจกันทุกๆวันขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า